เอามาว่ากันต่อครับช็อตสอง ท่านี้สมมติว่าผมปลูกข้าว เอาพืชเศรษฐกิจกันนะ ตัวเนี้ยใช้หมักเมล็ดข้าวการหมักเมล็ดข้าวนะครับเอาโอ่งมาใบหนึ่งใส่น้ำเข้าไปแล้วใส่ปุ๋ยตัวนี้เข้าไปสักยี่สิบสามสิบซีซีนะแช่แช่ข้าวเพื่อจะให้ข้าวลีบมันลอยขึ้นเม็ดหญ้าลอยขึ้นแล้วตักทิ้งแช่ไว้หนึ่งคืนเสร็จแล้วก่อนจะไปหว่านเนี่ยเอาน้ำออกก่อนเสร็จแล้วเอาน้ำบอระเพ็ดนะมาหมักน้ำบอระเพ็ดจะกันไม่ให้พวกนกพวกแมลงมันมาคาบเอาพวกเมล็ดพันธุ์ของท่านไปกินนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อตัวเนี้ย พอหว่านไปปั๊บข้าวจะงอกพอข้าวสิบกว่าวันท่านก็เริ่มฉีดได้เลยนะครับเอาบางๆก่อนนะ สามถึงห้าซีซีฉีดมันจะหนีเร็วมากข้าวจะโตเร็วแข็งแรงนะครับพอข้าวเริ่ม แต่งตัวท่านค่อยเอาตัว ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ เอฟพัท เป็นตัวกระตุกรวงกระชากรวงทำให้รวงยาวเม็ดเต่งนะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องข้าวก่อน ทีนี้พวกข้าวโพดก็เหมือนกันฉีดตั้งแต่เล็กมันก็ฉีดตั้งแต่เล็กทีนี้ไม้ผลอย่างที่ผมบอกว่าเวลาท่านทำใบเนี่ยเอาตัวนี้ไปทำใบ ใบชุดที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วแต่รับรองเลยว่าสุดยอดมากทีนี้พืชที่โทรมๆพืชใกล้ตายเหี่ยวเฉาแย่ แต่ต้องบอกก่อนนะพืชถ้าท่านรดน้ำผิดเวลามันก็ตายนะเขาให้รดตอนเช้าอย่าไปรดตอนเย็นเพราะตอนกลางคืนพืชจะไม่กินน้ำนะครับพืชไม่กินน้ำเวลา กลางคืนดังนั้นรดเฉพาะตอนเช้า นะครับแล้วตัวนี้ก็ฉีดเช้าก็ได้เย็นก็ได้ดูดซึมได้ดี และที่สำคัญที่สุดนะครับ บอกแล้วว่าตัวนี้ใช้ได้กับทุกพืชและเป็นปุ๋ยที่อยู่คู่กับบริษัทเรามา สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะครับซื้อหาได้เลยครับตัวนี้ชื่อ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง เปลี่ยนชื่อจาก ซี พี สามศูนย์หนึ่ง ครับแล้วเวลาทำตลาดง่ายนิดเดียวนะ เทคนิคการทำตลาดท่านไปหาขวดน้ำ น้องหยิบขวดน้ำให้ผมใบหนึ่งขวดเล็กๆเดี๋ยวๆๆข้างหลังมาอ่านะผมใส่คลอโรฟิลไว้ เอาขวดน้ำมาประมาณเนี้ยมากก็ได้น้อยก็ได้แบ่งไปห้าซีซีไปเจอใครก็ตามบอกมาเอาไปปุ๋ยสุดยอดท่านเอาไป ขวดนึงเนี่ยแจกได้สองร้อยตัวอย่างตัวอย่างละห้าซีซีนะไปสองร้อยคนถ้าฉีดสองร้อยคนกลับมาหมดสองร้อยคนไอ้ที่ไม่กลับมาคืนไม่ฉีดมันไปวางไว้เฉยๆฉีดพืชที่โทรมๆแย่ๆกำลังแย่นะฉีดสามวันห้าวันนะรับรองใบมันออกมาใหม่ฟื้นเลยครับตัวนี้พืชมันจะโกหกไม่เป็นนะครับปุ๋ยน้ำตัวนี้มีทะเบียนใช้ได้ดีมากครับสุดยอดครับ